โชว์โขดเขานะคะ เด็กหญิงรวยไม่เลิก มาจากต้นแม่ต้นนี้ นี่ เวลาปลูกนะคะ แนะนำให้ปลูกโชว์โขด จริงๆอ่ะต้องแยกแล้วนะ เพราะว่าถ้าไม่งั้นเนี่ยโขดเขาติดกันแล้วเขาก็จะเป็นรอยเดี๋ยวแล้วเขาก็จะเบียดแล้วจะเป็นแผลไม่สวย จริงๆต้องแยกแล้วนะคะ แล้วต้นเนี้ยเวลาก็ปลูกโชว์โขดนะเขาน่ารักนะคะ เนี่ยก็เดี๋ยวทำให้ดูดีกว่า เอามาสักโขด โขดใหญ่นี่แหละไปแจกดึงเลยนะ นี่ ได้มาแล้วหนึ่งโขด จริงๆเอาดินออกก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะ เรากะว่าให้เขาอยู่ตรงนี้นะ โชว์โขดแบบนี้นะคะ แล้วถึงค่อยเอาดินโปะเข้าไป แฟบ นี่ ถ้าเกิดว่าเราเจาะหลุมเอาไว้ให้เขาเนาะแล้วก็เอารากแทงเขาเนี่ยรากเขาอาจจะหักได้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาปลูกก็ใส่ดินไปครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ นี่ เนี่ย น่ารักไหมล่ะ แค่นี้เอง รดน้ำเขานิดๆหน่อยๆ สวย เดี๋ยวเนี่ยโขดใหม่ก็จะขึ้นอีกแล้วนะ น่ารักเนาะ ต้นรวยไม่เลิกนะคะ ขยายพันธุ์ง่ายง่ายนะคะ ถ้าเกิดว่าใบเขายาวแล้วเนี่ยนะ เราตัดใบเขาเนี่ยปั๊บ แล้วก็ไปปัก ไม่ต้องไปปักไปวางไว้เฉยๆ ไม่ต้องปักดินนะ วางไว้เฉยๆเขาก็ขึ้น เนี่ย ขึ้นอีกเยอะเลยนะ ขยายไปเรื่อยๆ น่ารักเชียวนะคะ เนี่ยเห็นไหมรากเขา พอมีโขดปุ๊บรากเขาก็จะขึ้น เนี่ย พออันใหญ่ออกปุ๊บ เดี๋ยวพวงตัวเล็กๆพวกนี้เขาก็จะโตขึ้นเรื่อยๆ ต้องขยายออกนะคะ ไม่งั้นโขดเขาก็จะเป็นรอยไม่สวยนะอ่ะน่ารัก